ที่ไหนจะมีแต่ความอบอุ่น ที่ไหนจะมีแต่ความเข้าใจ ที่ไหนจะมีความรักไว้รอให้เราเสมอไป
ที่เดียวที่ทำให้เธออบอุ่น ที่เดียวที่ทำให้เธอเข้าใจ ที่เดียวที่พร้อมมีรักไว้มอบให้เธอตลอดไป ที่แห่งนี้นั้นรวมทุกอย่างไว้ รวมหัวใจรวมความรักความผูกพัน อาจจะเล็กแต่ถ้าเราเอาใจมารวมกันฉันว่ามันคงน่าอยู่กว่าที่ไหน
เมื่อยามที่เธอนั้นเหงาและโดดเดี่ยว เมื่อยามที่เธอไม่มีใครสนใจ แต่ที่ที่ตรงนี้จะอยู่เป็นเพื่อนเธอตลอดไป ที่แห่งนี้นั้นรวมทุกอย่างไว้ รวมหัวใจรวมความรักความผูกพัน อาจจะเล็กแต่ถ้าเราเอาใจมารวมกันฉันว่ามัน คงน่าอยู่กว่าที่ไหน
ทำได้ลองทำได้ยาเสพติดไม่เอายาเสพติดไม่เอาฝืนไว้ได้กำไรฝืนไว้ได้กำไร
ที่แห่งนี้นั้นรวมทุกอย่างไว้ รวมหัวใจรวมความรักความผูกพัน อาจจะเล็กแต่ถ้าเราเอาใจมารวมกันฉันว่ามัน จะน่าที่แห่งนี้นั้นรวมทุกอย่างไว้ รวมหัวใจรวมความรักความผูกพัน อาจจะเล็กแต่ถ้าเราเอาใจมารวมกันฉันว่ามัน จะน่าอยู่กว่าที่ไหน ก็เพราะว่ามัน คือบ้านของเรา
วิญญาณ เราเป็น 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 ไอ้พวกข้างหลัง
อาจยังไม่เคยมองเห็น อาจยังไม่เป็นดังฝัน ชีวิตที่ผ่านที่ยังไม่ถึงจุด
มันเป็นเพราะอะไรคะ ต้องวิเคราะห์ให้เป็น
อาจมีที่เหนื่อยจนท้อ ยังจะขอก้าวไป ถึงแม้จะไกลไม่เคยหันหลังให้มัน ไม่มีอะไร ได้มาง่ายได้ที่ใจ ฉันรู้ ก็พร้อมจะเดินและสู้มันต่อไป เส้นทางชีวิตของฉันถึงแม้ว่ามันไม่โรยด้วยกลีบดอกไม้แต่มันเป็นทางที่ฉันเลือกเดินด้วยหัวใจ เส้นทางชีวิตสายนี้จะขอพิสูจน์
นะครับ ก็ปัญหาต่างๆนะครับ ก็เกิดจากวัยรุ่นเป็นส่วนมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศรวมถึงตำบลอำเภอหรือจังหวัดใดๆนะครับทิ้งให้เขาอยู่ตามลำพังคิดอยู่แต่เรื่องเดิมน้อยนะครับ ที่ว่าปล่อยให้ไปเที่ยวกับเพื่อนตามลำพังแค่ไหนนะครับ นี่ก็คือปัญหาทำให้ลูกตกน้ำตายบ้างโดนรถชนบ้างหนึ่งนะครับ เครียดจากการโดนรุมโทรมครอบครัวนะครับทำให้เกิดอาการเครียดแล้วทุกคนล้วนแต่มีบทบาทและก็มีภาระหน้าที่นะครับพ่อแม่
ผู้ใหญ่เป็นคนทำเยาวชนนะคะ ส่วน แถบนู้นก็เป็นข่าวเยาวชน ซึ่งเกิดจากเยาวชนเองนะคะ การ แนะนำบอกกล่าวก็ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่จะเป็นคนที่บอกกล่าวเราฝ่ายเดียวนะคะ เราก็อาจจะเสนอความคิดเห็นให้กับ
ล่อลวงจากผู้ที่แนะนำไปทำงานอย่างเงี้ยครับครอบครัวยากจนครับ
ค่ะสำหรับปัญหาต่อไปนะคะก็คือปัญหาโรคซึมเศร้าค่ะ สาเหตุนะคะที่เกิดปัญหานี้อาจเกิดจาก
ของฉัน ถึงแม้ว่ามันไม่โรยด้วยกลีบดอกไม้
นั้น ชั่วโมงที่พี่ตุ้ยพาน้องๆทำกิจกรรมอันนี้นะคะ เราเรียกว่าขี่ม้าชมเมือง น้องๆไปชมเมืองกันมาเรียบร้อยแล้ว
เส้นทางชีวิตสายนี้จะขอพิสูจน์ด้วยแรงและพลังใจ จะเดินมุ่งไป ด้วยลมหายใจของฉัน
ว่าชอบแบบไหน
เส้นทางชีวิตของฉันถึงแม้ว่ามันไม่โรยด้วยกลีบ
ถ้าไม่ รังเกียจพี่ขอไปส่งบ้านได้ไหมครับ
ลุกแล้วก็ลุกแล้วค่ะฝ่ายผู้หญิงทำยังไงคะ
ลุกแล้วฮอตเลย
วันนี้ไม่ได้หรอกค่ะ มีธุระกับพ่อนิดหน่อยค่ะ เขาต้องมารับไปทำธุระ ตกลงว่ามาทำไมกันแน่เนี่ยพูดตรงๆ
ก็เอาแบบตรงๆเลยนะครับ พี่อะมีความรู้สึกดีๆนะครับ ก็เห็นน้องน่ารักดีพี่ก็เลยอยากจะ รู้จัก
ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ
ก็ ต้องเน้นเรื่องความสามัคคี เพราะว่าพี่มีอุปกรณ์ให้ในฐานนะคะ น้องๆจะต้องพากันไป
สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้ แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร เรื่องบางอย่างฉันอาจได้เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด
เดินข้างรถเดินข้างรถอันนี้